เออ กุ้งทั้งหอยเลยพี่น้อง
โอ้
ปลาหลังนี่เขาหลายเนาะ
เขาหลาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ มาเบิ่งนะครับ ตุ่มกุ้งครับผมใส่ไว้เมื่อวานเนาะ
จ้ะ
หลังจากเมื่อวานใส่ยามเย็นเขาบ่เข้าปานใดก็เลย ใส่ข้ามคืนไว้ครับมาเบิ่งยามเช้าสิเป็นจังไดเนาะไม้ที่เฮามาเบิ่งเมื่อวานแล้วก็ย้ายออกไปสองหลังนะพี่น้อง นี่ครับ
เป็นน้องกลางปลาเลยค่ะ
น้องกลางป่าครับที่ แถวๆนี้เขาเรียกกันว่าน้องเป๊ะพี่น้อง
จ้ะ
จะเอิ้นน้องเป๊ะย้อนหยังผมก็บ่รู้ดอกก็เอิ้นน้องเป๊ะเนาะ เป็นลุ้นกันพี่น้อง สิมานบ่มื้อนี้ เข้ามาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม เออยามเช้าน้ำเขาเย็นๆอยู่เนาะ ยามเว้นนี่น้ำร้อนแห้งเด้อพี่น้อง
ไป ไปลุ้นน้ำกันค่ะพี่น้อง
ลุ้นกันครับผมสิมานบ่มื้อนี้
หมานบ่
เดี๋ยวเฮาสิย้ายออกไปพร้อมเด้อครับ ย้ายตุ่มออกไปเลย ถ้ามาใส่มือหลังเอา
ยางน้ำน้ำกุ้งก็เต่ง
อืมกุ้งเต้นตรงเด้งตรงนึง
ฟัง หมานบ่เนาะ
เก็บขี้ไข่นะ เนี่ยคือฟูเลย
เน่าเน่าด้วย อู้
โอ้ทั้งกุ้งทั้งหอย เอาไปเขย่าไปล้างกันปะไปล้างพูดนะ
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
เอาไปล้าง ก็ได้เนี่ยอยู่ด้วยพี่น้อง ทั้งหอยทั้งกุ้ง
อุ้ยได้กว่า
ได้ตัวมาบ้านอยู่
ยำเวียนอยู่ เพราะว่าเขาเขากลางคืน น้ำเขาเย็นเลย
หอยถ้าเป็นเอาก็ได้อิ่มหนึ่งได้พี่น้องหอย
เชอรี่ โอ้เบิ่งกุ้ง
คือแล้ว
คือแล้วพี่น้อง
กุ้งงามๆเลยเนาะ
ตัวงามๆเลยค่ะ อืม บ่ห้อยเขาก็บ่เอาเด้อค่ะบ่ห้อยเขาเก็บถิ่มเก็บลงน้ำไว้คืนค่ะ
บางนี้พอได้ปกไว้เนาะ
มาลุ้นหลังที่สองกันค่ะแต่เข้ากับมันอยู่ค่ะ ได้อยู่กระตุงงามเลย กุ้งเขาก็คืนเนาะ
กุ้งเขายังคืน
น้ำเย็นเขาออกมา
อืม
โอ
มีแต่กุ้งตัวงาม
้
กุ้งตัวงามเลย
มึงตายไกลๆพี่น้อง นี่พี่น้อง
ยังหุบเลยหุบลง กุ้งเขายามคืนแต่หอยกับ
อืม
<laughs> เขาดีกันหอย
อืม กุ้งตัวงามๆเลยค่ะอู้หมานหมานเลย ใจลูก
ทั้งกุ้งทั้งหอยพี่น้อง สองหลังนี่ก็กินบ่เบิดแล้วนี่ก้อย
กุ้งงามเลยเนาะ
ไปรุ่นอีกหลังหนึ่งพี่น้อง ปลาบ่เห็นเขาเนาะ ปลาบ่เห็นเขาได้พี่น้องเห็นเขาตะกุ้งนะครับกุ้งกับหอย ปลามีอยู่ปลานี่
ได้บ่ค่ะ
ปลาขาวปลาซิวนะมีอยู่แล้วเลยแต่เขาบ่เขา
ไม่ถ้าตกใส่น้ำอุ่นบ่
จาก หลังสุดท้ายพี่น้อง สองหลังก็ได้เมียแล้วพุ่น
สะอ่อนกุ้ง งามค่ะ โอ้ติดสดๆน
ปู
ี่
กุ้งงามๆเลย
โอ้
ปลาหลังนี่เขาหลายเนาะ
เอาลาย มึง โอ้ น้อง
เขาคักหลังนี้ หลังละก้อยหนึ่งพอเลยนี่
ก้อยใหญ่หนึ่งเลย
แต่เบิ่งทะลุนน้องคุณได้พี่น้องน้องที่เขาหลายๆเมื่อวานที่เป็นจังได
โอ้
ใส่ขาดขึ้นไว้ อื้อหลาย พูดนะ
มีแต่กุ้งเลยจ้ะ
อืม ถึงจะมีได้กุ้ง
ตรงกับหมอ
ต้องเอาหมอหมอเขาจังเสถียรดี
จังลอยน้ำได้
ลอยน้ำได้
นี่หยาดขวม
ป่าพี่น้องได้ไปรุ่นอีกน้องหนึ่งนะครับผมถ้าปุ่นเก็บหลังเลย
คุณเก็บหลังเถอะเบิ่งเป็นจะได้
น้องนั่นนาจี ป่าพี่น้องไปเจอกันที่น้องแม่นตัวนั้นน้องเต็งได้พี่น้อง
น้องเต็งเฮา <laughs> น้องแหลง
<laughs> ขนาดน้องบ่เต็งยังได้หลายได้นี่ กุ้งงามๆเลย
กุ้งเขากลางคืนดีๆ เบิ่งงามค่ะ
ไป พี่น้องเก็บหอยอีกแล้ว งามๆเลยเนาะโอ้ยสามหลังก็ได้บักอย่างหลายหนึ่ง
มึงวะ เหลืออีกเจ็ดหลังเด้อค่ะพี่น้อง
อีกเจ็ดหลัง
นี่แค่สามหลังเด้อจ้ะนี่
เอาไปขายกันแล้วเนาะ
<laughs>
ถูกละยี่สิบยี่สิบ
กินบ่เบิดดอก
ป่าพี่น้องไปลุ้นกันต่อครับน้องที่สองพี่น้อง น้องนี่แหละน้องน้องติงด้วยนี่
น้องนี่ใส่ไว้เจ็ดหลังค่ะ
น้องติง
มาหลุนน้ำกันเด้อค่ะ ผู้เฒ่าเพิ่น
ผู้เฒ่ามาสอน
เอาสวิงมาสอนกุ้งพี่น้อง
วิถีชีวิตบ้านนอกพี่น้องนี่ หาอยู่หากินเนี่ยผมสอน ก็ได้กินหรอวะ
ก็
ไปลายสัตว์เพิ่นบ่เฮา
มาพี่น้อง
กุ้งหลายเลยอู้หอย
หอยกุ้งบ่ขาดนะโอ้
แม่ อู้ ส่งคืออยู่นี่บักหอย
ย อืมทุกหอยทุกกุ้ง
ล้างก่อนเขย่าเขย่า
อืม
ยามคืนนี่ยามคืนนี่หอยเขาเนาะ
ทั้งหอยทั้งกุ้งค่ะ ปลาขาวหน่อยๆปลาหลดก็มี
ปลาขาวน้อยๆปลาหยังปลาหลดตะนะ
ปลาหลดก็มี
เทใส่ไปทั้งหอยจังไปเลือกเอา
เออก็เลือกเอา
บักหอยยาย ทั้งหอยทั้งกุ้งละ
มีกูยาง
<laughs> ทั้งหอยทั้งกุ้ง เฮ้ยสวดโอ้ตอนนี้งามๆมาปนหอยแล้วไปเอาเทใส่เลย
เก็บเอา
ต้องเก็บเอา
แต่ลูกหอยเชอรี่
ใส่ยามคืนหอยส่งหลายเนาะ หอยเขา พี่น้องละคนที่สงสัยว่ามีกระปิงบ่ กระปิงก็น่าจะมีอยู่ด้วยครับ <laughs>
นี่หลาย
มีแต่สิบ่หลาย ถ้าหลายเขากัดแล้ว
กุ้งทั้งหอย แล้วปลาขาวบ่เห็นเลย
ปลาขาวบ่เห็นเลย
เห็นหน่อยๆบ่กี่โตเอง
เออ กุ้งทั้งหอยแหละพี่น้อง จุ่มน้ำจุ่มน้ำ กุ้งงามๆ ว่าถ้าเป็นกุ้งทั้งเบิดนี้
อาด มานมานมานอยู่ จังหวะพี่น้อง งามเลยค่ะ โอ้
สวยงาม
ทางนี้ก็สิเข้า
คือหนักต้นๆเด้อ ถืออยู่ย่ายถือ
พอได้กินอยู่
ทั้งหอยทั้งกุ้งอะไร พอได้กินอยู่
ไข่
ร้านนี้คือบ่หลาย อันนี้คือหอยเป็นส่วนมาก ร้านนี้คือบ่หลายเนาะ
นะ มีอยู่
เทคนิคการสอนพี่น้อง <laughs> โอ้กุ้งไหม เดี๋ยวไล่ก็ผมตัวเนี่ย
กุ้ง
สอนโดนหรอบ่
เฮ้ยแต่มื้อเช้าพุ่นมาแต่หนองพุ่น
โอ้ น้องไหน
หนองพูนหนอง
น้อง
เลาะซี่พุ่นไหมพุ่น
น้องลุง
บ่นี่นี่หนอง
อ๋อ น้องม่วง
หนองคู่สวรรค์เขาว่า
นั่นละน้องม่วง
อ๋อ
โอ้ได้ลายตัวนี้ เพื่อนนะ
บ่กล้าลงน้ำน้ำเพิ่นดอกขึ้นมาเก็บทั้งโคก
ยานกระปิง
ย่านแล้ว
<laughs> ได้บางอย่างหลาย
น้องผู้สวรรค์ก็ได้ก็มีอยู่
นี่
มันตัวน้อย
น้องนี่แล้วกุ้งตัวงาม
อืม
มาสอนโดนแล้วนะน้องนี่ยาย
บ่หังก็มา
โอ้โหเข้ามา กุ้งงามๆเลยพี่น้อง นะ โอ้ยายเป็นสอนได้บักหลาย หอยแล้วเขาดีครับ
ได้หลายมันก็บ่สดคือเฮาใส่อันนั้นดอก
โอ้
โอ้
โห ป่าก็มี
เขาหักเลย
อู้บอกหอยยังมัน
หอยลายครับ
ฮะ
หอยเก่า
หอยเขายำขึ้นหอยเขาเขาลายยายพวกคือยำเว้น พูดอ่ะ
มันสิเหลือหอยติ
หอยกินได้เนาะ
เออ
หอยอะไรกินกุ้งมวนหมดแล้ว
หอยกินเบิดแล้ว โอ้ได้หลายอยู่ โอ้โอ้โอ้ห้าหกอันนี้ก็ได้หลายอยู่ดอก
นี่ก็พี่น้องเด้อเก็บเอา
นี่ หอย
ทั้งหอยทั้งปลา
ห้าสิบห้าสิบ
ทั้งกุ้ง เอาใส่ติดอันนี้สูตรนี่ เอาตรงใส่ไปสูตร
ใส่กลางเนาะ
ติดปลาใส่โอ้เขียดตะปาด
ปล่อยออก
นี่โหดเขียดตะปาดอืมอืมอืม ลาดหลังหนี เจ๊จังหมันหอยเชอรี่
หอยเขาครับยำคืนต้องยำเว้นเนาะต้องใส่ยำเว้นดีกว่าใส่เสายามแรงเนาะ
ป้าแม่เต็มตุ๊บตับตุ๊บตับไปนี่เต็ม
อย่าง เออปลาก็อยู่ในป่า แล้วนี่หอยโบราณนะครับ
อืม กุ้งลายอยู่
แต่น้องน้องน้องเปืนนั่น
กุ้งลาย
หอยบ่ปานใดเนาะ แต่กุ้งเขาดี
หอยเขาอยู่น้ำนี่
หอยอยู่น้ำปลา
อยู่น้ำปลาน้ำอุ่มเข้า ตรงนี้อันนี้ นี่ทั้งกุ้งทั้งหอยจ้ะงามๆด้วย
ยิบหอย
ทั้งหอยทั้งกุ้งเลย
ทั้งหอยทั้งกุ้ง
กุ้งก็หลายคือกัน
แต่กุ้งลายดังนี่เนาะ อู้แม่งอันนี้ไหม
ปาดแม่งหยังอัน
แม่งดำๆนี่ไหมที่แม่งตับเต่าหน่อยนะนี่ เพื่อนแม่งอย่างนี้เต็มเลย โอ้เกือบเครื่องคู่แล้วพี่น้อง บักหอยไหม
ม่วนเนาะ
เออเรามีกุ้ง
เฮ้ยกระปิงตัวบักใหญ่
เออไข่ <laughs> กระปิง
เอ้ย
กระปิงพี่น้อง
กุ้งขาว
ปิงขาวไว้ละจะค่อยเอาออก อีกลังเดียวพี่น้องกระปิงซอกโต บักใหญ่
อ่า
หลังสุดท้าย
เบิ่งบักหอยเลย
อือหอยเป็นหอยเลย
เป็นหอยตรงกุ้งอ่ะ
อือ
เออเป็นป่า
กุ้งหอยปูปลา
อาดตึงหอยใหญ่หอยหน่อย อือ อืม เหลือออก
แล้วไปเรียกออกเอา
เหลือเอาเนาะ
นี่แบบปิง
อืม
มีตัวเดียว
ใช่
นี่ดิ
ออกแล้วนะ
กระปิงเดี๋ยวสิเก็บออกดอก
จะมีสักตัวบ่
จ้า
เบิ่งยายไปสอนมา เด็กเทื่อละปนได้ยายเนาะสอนเทื่อนึงเนาะ
มันเก็บเอายากตัวมันน้อย
เมียนอยู่ อยากแต่ตอนเก็บนี่เนาะ
อืม
ทางยายก็ได้หลายกันตอนนี้แม่พูน
อืมได้อยู่
เดี๋ยวพูดว่าหลายเติบเนาะกลับเรามาย้ายมาที่นี่
จ้า
คุณพ่อท่านได้กินข้าวง่ายอยู่
วันได้กินข้าวง่ายกันนะ ข้าวง่ายกับข้าวเช้านะพี่น้อง ยายเราอยู่อีกอีกบ้านหนึ่งได้ครับอีกคนละหมู่บ้าน มีแต่ผู้เฒ่าเลยพี่น้องมาหากิน
เดี๋ยวไปเลือกอยู่บ้านค่ะ
เดี๋ยวไปเลือกอยู่บ้านกุ้งเขาก็ได้เนียได้พี่น้องนี่เบิ่งว่า
โอ้ได้หลายแล้ว
ได้เนียเลยเลยนี่
แม่นน้อยๆเด้อนี่เบิ่งไปหยัง
ถ้ากุ้งบ่กินเบิดก่อน <laughs> โอ้
กุ้งบ่กินเบิดก่อนว่าติ
หอยกินกุ้ง บ่ผิดพี่น้อง
หอยเขาเขาหลาย
งามๆเลย
ไปเลือกอยู่บ้านอีกเนาะค่ะ
เฮ็ดปลาหน่อยบ่สิเนาะ เฮ็ดปลาหน่อยไปกินเนาะ
แม่น ไปพี่น้องไปชมอยู่บ้านอีกเทื่อนึงค่ะเดี๋ยวสจิมสิไปเก็บ
ไปพี่น้องเข้าบ้าน ครับ
หน่วยหอยออกเนาะค่ะไปเลือกอยู่บ้านจ้ะจังสิง่ายเทใส่กะละมังเลือก
แม่น
พอกันอยู่บ้านค่ะ
ไป ครับไป ถึงบ้านพี่น้องโอ้ยกุ้งเฮา
เลือกแล้วค่ะเลือกเอาบ่หอยออกแล้วเนาะล้างน้ำเมื่องามงามเลย
เลือกแล้ว อืม ขี่รถมาเลือกมา <laughs>
<laughs> ขี่รถมาถึงเหลือกมานำทางว่าติ
แมงตับเต่าก็มีถ้าใส่แมงตับเต่าสิถือกันเนาะแต่แมงตับเต่าเขาก็มี
<laughs>
เหยื่อของเขาเลยเนาะ
เนี่ยนี่แหละ
เหยื่อไอ้นั่นแหมปลาเน่าอืม
ปลาเนาปลาหยัง ปลาเนา
เหยื่อปลาเน่าเขาดี
เต่าเต่ากับเขาพี่น้อง
แต่ก่อนๆน่ะเคยเคยไปใส่กุ้งกะแมงตับเต่าเขาเขาหลายกัน
จ้า แต่ตัวแม่แม่ตับเต่านี่มีแต่ตัวแม่เลยตัวผู้บ่เข้าได้เขาเข้าแต่ตัวแม่
บ่ได้กิน เนาะ โต๊ะเนี่ยเขาเบิ่งได้ตัวผู้ตัวเมีย
กับตัวผู้เขาสิมีหนามนำท้อง
อ๋อมีน้ำอยู่ท้อง
ตัวแม่เขาบ่มีหนาม
แล้วตัวใดเสียบ
ตัวแม่แสบตัวแม่เขาจะมันกว่า
เดี๋ยว
พี่น้อง มื้อนี้หมานคัก
มันสิเป็นสองโลบัดนี้เนาะ
<laughs> ได้บักหลายเลยบ่แม่น
หลายเติบเลยนี่
บ่แม่นน้อยๆนะคะ
พุ่นน่ะพี่น้องกุ้งงามๆเลยครับ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ก้อยเนาะโอ้ยคันก้อยนี่ อันเพิ่น
ใส่ถุงไปขายบ่
พี่น้องมักกินดิบดอก
หึ มันเฮ็ดปลาน้อย
เฮ็ดปลาน้อยไว้
ปลาน้อยไว้เนาะ
ใส่กระปุกไว้
ปลาน้อยไว้กินพี่น้อง
มื้อนี้หมานกุ้งเขาดีมื้อนี้
เดี๋ยวเจอกันอีกรอบบ่ายรอบแลงพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวแลงๆไปยาม
จ้ะเราใส่ใส่ไว้ต่อเลยค่ะกะยามแลงสิยามอีกเนาะ
เออ แม่นครับ
แต่เบิ่งสิสิหมานคือกลางคืนบ่อันนี้กลางคืนเด้อค่ะใส่ไว้ ยามเช้าเราก็ไปไปยาม
หมาน ไปพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ